ร้านก๋วยเตี๋ยวโชคชัยที่เปิดมานานกว่า 30 ปีครับ สิ่งที่ชอบเลยคือที่นี่เนี่ยครับมี option การเลือกสั่งของได้เยอะมากหลากหลายมาก ลูกชิ้นหมูเอ็นหมู ลูกชิ้นเนื้อเอ็นเนื้อที่นี่ทางร้านทำเอง ซึ่งผมก็สั่งมาหลากหลายเมนูมากน่ากินทุกเมนูเลยครับ และเมนูไฮไลท์ที่ผมจะสั่งประจำเลยก็คือเต้าหู้หมู และเมนูที่ทุกคนเห็นก็คือเมนูต้มยำหนึ่งชามคือได้เยอะมากครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนกินเยอะ ผมก็สั่งทั้งรวมหมูและรวมเนื้อ ถ้าแค่เห็นในจานนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมาก จริงๆ คนปกติกินชามเดียวก็อิ่มได้เลยครับ ก่อนกินก็เติมพริกสักหน่อยเพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับก๋วยเตี๋ยวของเรา บะหมี่และหมูชิ้นใหญ่มากครับผม ได้ texture ของเนื้อหมูล้วน ต้องบอกทุกคนว่าผมมากินที่นี่ทีไรนะครับ ทาน 2 จานตลอด เพราะปกติผมจะสั่งรวมหมูกับรวมเนื้อนั่นเองครับ นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วทางร้านก็ยังมีเมนูซาลาเปา เมนูติ่มซำและมีให้เลือกหลากหลายเลย เนื่องจากว่าที่นี่ทำลูกชิ้นเอง ทางร้านก็ยังมีลูกชิ้นปิ้งกับน้ำจิ้มรสเด็ดขายด้วย ถ้าใครมองหาก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยและให้เยอะได้เนื้อแน่นๆ จุกๆ แบบนี้ต้องมาลองกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโชคชัยนะครับ